สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นนะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันสุดท้ายก่อนหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ มาดูกันที่ภาพรวมตลาดหุ้นไทยกันก่อนนะครับ ดัชนีหุ้นไทยเมื่อวานนี้ปิดไปนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดสี่เก้า จุด ลดลงไปต่อเนื่องนะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง จุด มูลค่าการซื้อขายนั้น สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทครับ สัดส่วนของนักลงทุนนะครับ เมื่อวานนี้นักลงทุนสถาบันขายสุทธิออกไปนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ซื้อเข้ามา ห้าร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท ต่างชาติเองขายสุทธิออกมานะครับ มากพอสมควรครับ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทครับ ส่วนนักลงทุนทั่วไปซื้อเข้ามามากที่สุดนะครับ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท ด้านตลาดหุ้นต่างประเทศครับ ดัชนีดาวโจนส์นะครับปิดไปที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยห้าจุดสามเก้า จุดนะครับ บวกเพิ่มขึ้นมา แปดสิบเก้า จุด หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ NASDAQ เองก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับ เอส แอนด์ พี นะครับ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนนิกเกอิตลาดหุ้นญี่ปุ่นช่วงเช้าครับ เปิดในแดนบวกนะครับ เปิดมาบวกขึ้นมา ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ห้า จุด อยู่ที่ระดับ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบหก จุด ราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าใน เม็กซ์ ครับ เมื่อวานนี้ปิดในแดนบวกนะครับ อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดหกแปด ดอลลาร์ ค่าระวางเรือเองก็บวกขึ้นมาแรงพอสมควรนะครับ สิบหก จุด ปิดไปที่ เก้าร้อยสี่สิบสี่ จุดครับ โดยวันนี้นะครับ ดัชนีดาวโจนส์ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ขานรับผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนหลายแห่งของสหรัฐนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Alcoa Incorporated นะครับ หนึ่งในผู้นำด้านการผลิตอลูมิเนียมรายใหญ่ของโลกนะครับ ที่ออกมาค่อนข้างดี นอกจากนี้ตลาดเองก็ได้แรงหนุนจากข้อมูลในด้านบวกจากการสำรวจภาวะเศรษฐกิจของธนาคารกลางสหรัฐหรือ Beige Book นะครับ ก็ทำให้ ภาพรวมบรรยากาศการลงทุนในดัชนีดาวโจนส์นั้นออกมาค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ สัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้าครับที่ปรับตัวพุ่งขึ้นนะครับ ก็หลังจากนักลงสำนักงานสารนิเทศด้านพลังงานของสหรัฐนะครับ เปิดเผยสต็อกน้ำมันเบนซินของสหรัฐที่ปรับร่วงลงเกินคาดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ข้อมูลดังกล่าวก็ช่วยให้มีแรงเก็งกำไรเข้ามาในตลาดน้ำมันด้วย ตลาดหุ้นไทยนะครับได้คุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับ บอกว่าตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้เองปรับลดลงครับ ปรับฐานมาที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ จุด แต่ก็มีแรงซื้อกลับให้กลับขึ้นมาในแดนบวก เอ่อ กลับขึ้นมาได้นะครับ ให้ดัชนี rebound ได้นะครับ ซึ่งถือว่านักลงทุนก็ยังคงมีความกังวลนะครับ ต่อปัญหายุโรปนะครับ หลังจากตัวเลขพันธบัตรสเปนและอิตาลีนั้นออกมาดีนะครับ แต่ก็มองว่า มีประเด็นนะครับ เรื่องการเกิดแผ่นดินไหว และก็มีแนวโน้มที่จะเกิดสึนามิก็ทำให้นักลงทุนหวั่นวิตกไปกันอยู่ได้พักหนึ่งนะครับ แต่ก็พอไม่มีเหตุการณ์สึนามิเกิดขึ้นก็ทำให้นักลงทุนนั้นค่อนข้างคลายกังวลครับ บอกว่าแนวโน้มวันนี้นะครับ ดัชนีหุ้นไทยมีโอกาสจะ rebound ได้บ้างนะครับ โดยเฉพาะหุ้นขนาดใหญ่ แม้ว่าต่างชาติจะซื้อ เอ่อ จะขายสุทธิออกไปเมื่อวานหนักพอสมควรนะครับ ถึง สามพันสี่ร้อย ล้านบาท แต่ก็มองว่าภาพรวมของเม็ดเงินต่างชาตินั้นยังอยู่ในทิศทางเป็นค่อนข้างจะเป็นเชิงบวกนะครับ ก็ยังมองหุ้นไทยเป็นอย่างนั้น บอกว่ากลยุทธ์การลงทุนนะครับแนะนำให้ถือหุ้นนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเงินสด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพอร์ตการลงทุน ประเมินแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ จุด แนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ จุดนะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า จุดครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับของจับกระแสหุ้นในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ